And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review อีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับมาเจอกันช่วงนี้ก็จะพาทุกคนมาดูแนวทางการอัพแล้วก็รีวิวจุดเด่นของนักเตะในแพ็คเชลซีนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นขออนุญาตคิวของประตูบ้างนะครับผมไม่ค่อยทำคลิปอัพสำหรับประตูเท่าไหร่นะครับเพราะปกติมันไม่ค่อยปรับอะไรมากนะฮะสำหรับประตูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะกด auto กันแต่สำหรับตัวนี้ร่างนี้ของ Mendy ฮะผมจะแนะนำแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนอกเหนือจากการกด auto ผมจะมีปรับด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Mendy เนี่ยจะเคยมีร่างที่เป็นร่างพิเศษนะครับออกมาเมื่อนานมากแล้วนะครับประมาณช่วงนู้นเลยช่วงมิถุนายนนะปีที่แล้วอ่ะคือใครมีร่างนั้นอยู่เนี่ยมันใกล้จะหมดสัญญา 1 ปีแล้วด้วยนะครับผมนี่เป็นร่างพิเศษเรียกว่าเป็นร่างพิเศษร่างแรกแล้วกันในเกม patch ใหม่นะครับผมแล้วก็ใครที่ทำ full เชลซีเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับประตูอีกคนหนึ่งของเชลซีอย่างเกป้านะอาจารย์เกป้าด้วยนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกันว่า 2 ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมอ่ะกดออสไม่ใช่ทำเวลตันก่อนนะครับผมเปิบ Mendy ร่างนี้สามารถทำตันได้สูงสุด 96 นะครับแล้วก็สามารถแบกค่าทีมได้อีกด้วยนะฮะก็เป็นตำแหน่งยอดฮิตที่มักจะแบกค่าทีมกันนะครับพวกประตูพวกกองหลังอะไรต่างๆนี่นะครับผมร่าง standard เนี่ยทำได้ 94 ร่างนี้ 96 นะครับเชลซีสวยไหมนี่ ยังขาดแบ็กซ้ายอยู่ฮะยังขาดแบ็กซ้ายอยู่เปิดไม่ได้ชีเวลเนี่ยเสียดายมากนะครับอ่ะแนวทางการอัพอย่างที่บอกไปนะครับผมจะมีปรับอะไรบ้างสำหรับประตูตัวนี้นะปกติประตูผมก็ไม่ค่อยปรับเหมือนกันนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยอยากจะปรับเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลืมฮะให้ดูตรงนี้ก่อน Mendy เนี่ยสูงเกือบ 2 เมตรนะครับทุกคน 197 นะครับแล้วก็สไตล์เป็น offensive goalkeeper สูง 197 เนี่ยถือว่าเป็นประตูที่ตัวสูงมากพอๆกับกูตัว 199 ป่ะตัวใหญ่ตัวสูงมากนะครับผมเชลซีนี่ชอบประตูตัวใหญ่ๆยกเว้นเกป้าเลยอัพมาครับกด auto นำทางป้าบนะครับเราจะได้ overall อยู่ที่ 94 ส่วนใหญ่ผมคิดว่าใครที่เปิดได้น่าจะกด auto แบบนี้นะก็จะเป็น RL Strength 4นะครับ GK 1 8 GK 2 8 แล้วก็ GK 3 7 นะครับรูปอาจจะบังนิดนึงเนาะแต่ก็เดาได้นะ 1 2 3 นะครับมันจะได้ 94 นะครับคุณดูข้างในนิดนึงนะฮะเราไปโฟกัสที่ค่าพลังที่มันเกี่ยวข้องกับประตูเลยแล้วกันนะครับผม GK Awareness นะครับปฏิกิริยาต่อลูกบอลความว่องไวในการเซฟอะไรต่างๆ 88 นะครับค่าพลังเด่นที่สุดก็คือตัวนี้แหละนะ GK Catching นะครับการจับบอล 80 นะฮะ GK Parrying การปัดบอล 81 นะฮะจับบอลกับปัดบอลค่อนข้างน้อยนะครับน้อยที่สุดนะครับ GK Reflexes นะครับปฏิกิริยาการบล็อกระยะการเซฟระยะประชิดการบล็อกระยะประชิดเมื่อบอลเข้ามาใกล้ๆแล้ววิ่งไป รวบบอลจากขาอะไรประมาณนั้นเนี่ยโดนยิงระยะประชิดนะครับปฏิกิริยาดีการเซฟจังหวะแบบนั้นนะครับแล้วก็ GK List นะฮะการยืนตำแหน่งนะครับผม 85 นะฮะค่าพลังเด่นที่สุดก็คือ GK Awareness นะครับปฏิ ความว่องไวในการเซฟลูกบอลนะฮะเช่นยกมือปัดขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผมเมื่อบอลเข้ามาแล้วยกมือไวอะไรเงี้ยโดนยิงแล้วยกมือไวนั่นคือปฏิกิริยาอันนี้คือตามที่คำอธิบายที่เกมได้อธิบายไว้นะครับว่าค่าพลังนี้นะฮะจะเห็นว่าเขาเด่นเรื่องนี้นะครับผมก็คือปฏิกิริยาต่อลูกบอลนะครับลองวิเคราะห์กันดูครับเมื่อกี้ผมกดให้ดูนะครับว่าสูง 197 นะครับเพราะว่ากำลังจะบอกว่าเวลาเรากด auto เนี่ยมันจะใส่ Aerial Strength มา 4 นะครับก็คือได้ค่า Jumping เป็น 80 นะครับผมค่า Jumping 80 สเกลสีเขียวอ่อนก็ในใจหนึ่งอ่ะผมก็คิดว่ากำลังดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราลด Aerial Strength ออกเนี่ยมันจะเป็นสีส้มใช่ไหมถ้าเกิดใครจะแบกค่าทีมนะฮะก็ต้องลดแบบนี้ต้องลด Aerial Strength ออก1 point นะครับผมเพื่อไปแบกค่าทีมมันก็จะเป็น 96 เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าไอ้สีส้มมันก็จะกลายเป็นสีส้มไปนะ jumping แต่สำหรับผมนะสำหรับ Mendy อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าผมขอปรับนิดนึงเพราะว่า Mendy เนี่ยตัวสูง 197 เลยนะครับผมจัมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราลดได้มันไม่น่าจะมีผลกระทบมากนะครับเพราะว่าเขาตัวสูงอยู่แล้วใช่ไหมสู้เราเอาไปจุดใส่จุดเด่นที่เป็นเรื่องของการยกมือไวปฏิกิริยาต่อลูกบอลในการเซฟปัดไวๆอะไรพวกนี้เนี่ยให้มันเด่นขึ้นมากกว่าดีไหมจะดีไหมถ้าเกิดเราทำ GK Awareness ให้เป็น 90 สีเขียวเข้มนะครับผมว่าน่าจะลองเน้นแบบนี้นะแล้วทำได้ไหมมันทำให้ลงตัวได้ไหมได้ครับแต่มีข้อแม้คือเราจะแบกค่าทีมไม่ได้เราจะอัพค่าทีมไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครจะอัพ auto ก็ตามนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าชอบแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมก็ยังคงจ้ำอยู่ที่ 70 สีส้มอยู่นะครับแต่ผมเนี่ยจะลองไม่อัพจ้ำเลยนะครับจะเอา Aerial Strength ออกให้หมดเลยนะฮะปึ๊บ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 ให้เหลือ0ไปเลยนะครับให้เหลือ 76 สีส้มไปผมคิดว่าเขาตัวสูงอยู่แล้วนะครับแล้วจ้ำ76 ตัวสูงขนาดนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะผมจะเอาออกไปนะครับเพื่อจะเอา point มาใส่ที่ GK Awareness นะครับให้เป็น 90 สีเขียวเข้มให้ได้นะครับผมแต่แค่นี้มันก็ยังไม่พอนะใส่เข้าไปเป็น 8ปึ๊บก็ยังเป็น89 อยู่นะครับต้องลดอีกนะฮะก็คือผมจะลดที่ GK 2 GK 2 มันคือGK Paralleling อย่างเดียวเลยนะครับเห็นไหมแต้มเดียวเลยนะจาก 81 นะถ้าลดนะฮะจาก 81 ก็เหลือ 80 GK Paralleling คือการปัดบอลนั่นเองนะครับผมคิดว่าไอ้ค่าการจับบอลกับการปัดบอลเนี่ยมันน่าจะมีความสำคัญน้อยที่สุดถ้าเทียบกับอย่างอื่น 5 อย่างเนี่ยนะสังเกตปีเตอร์เช็คนะครับในเกมภาคเก่าเนี่ยไอ้ค่าพลังการปัดบอลไม่สูงนะน้อยด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อพวกปฏิกิริยาการยืนตำแหน่งเขาดีมากแล้วก็มีคนชอบใช้เยอะมากสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับปีเตอร์เช็คนะครับผมคิดว่าถ้าลดมาแบบนี้เนี่ยมัน 80 มันน้อยอยู่แล้วนะครับมันไม่น่าจะมีผลอะไรมากนะครับเพื่อเราจะเอา point มาใส่ที่ GK 1นะครับจาก 9 ให้เป็น 10 ปื๊บเข้าไปแบบนี้นะครับเราจะได้ GK Awareness นะครับปฏิกิริยาความว่องไวต่อลูกบอลนะครับเป็น 90 เป็นอีกสเกลหนึ่ง90 สีเขียวเข้มสวยๆไปเลยนะครับไม่รู้ว่ามีคนอยากอัพแบบนี้หรือเปล่านะครับมีคนคิดแบบอัพแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะกด auto กันซะส่วนใหญ่นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ผมจะอัพแบบนี้นะฮะก็คือ GK 1 10 GK 2 7 GK 3 7นะครับถ้าแบบนี้แต้มมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับไม่สามารถอัพค่าทีมได้นะครับจาก 93 ก็จะเป็น 96 นะครับผมเอาตามนี้ฮะไปเลยครับต้องลองดูครับในเมื่อมันกลางๆไม่ได้แล้วก็ให้มันเด่นๆไปเลยนะฮะนี่เราจะได้เป็น 96 นะครับผม สวยไหมสูง 197 นะ ตัวสูงมากอย่างที่บอกนะครับจำประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ เป็น Offensive Awareness นะฮะOffensive Goalkeeper นะครับผมเปิดประตูสาย วิ่งออกมาตัดบอลมากกว่าที่จะยืนเส้นเฝ้าเส้นปากประตูนะครับผมค่าพลังได้แบบนี้สวยๆนะ เอ้ย สวยนะสวยนะ มันไม่ได้ทำให้การใช้มือการปัดบอลการจับบอลเนี่ยตกไปเป็นสีส้มด้วยนะครับผมสวยๆเลยผมชอบนะผมชอบแบบนี้นะครับผมจำก็ 78 ไม่น่าเป็นห่วงมากเพราะตัวใหญ่นะตัวสูงนะครับผมแต่ skill เนี่ยมีแค่ skill เดียวนะครับก็คือ skill high punt นะครับคือการเตะโด่งการออกบอลโด่งเตะโด่งนะครับผมถ้าเกิดใครชอบพวก GK low punt trajectory อะไรพวกนี้นะ low punt อ่ะใส่ GK low punt ก็ได้นะแต่จริงๆ skill ประตูก็ไม่ค่อยสำคัญเนาะยกเว้น skill หนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ fighting spirit ครับผม fighting spirit เนี่ยช่วยกับประตูได้ดีด้วยนะครับประตูที่มี skill นี้มีน้อยมากนะครับแต่ตอนนี้เรามีฟังก์ชันการใส่ skill แล้วนะครับแต่เงื่อนไขการใส่ skill ให้ประตูเนี่ยถ้าเป็นการโอน skill คุณต้องเอาตัวร่างทรงต้องเป็นตำแหน่งตูด้วยถึงจะโอนได้นะครับคุณจะเอาร่างทรงเป็นตำแหน่งอื่นมาโอน skill ให้ประตูไม่ได้นะครับผมหรือไม่ก็กดเพิ่มแบบสุ่มไปแต่สุ่มโอกาสที่จะได้ skill ที่ต้องการก็น้อยนะสำหรับตูนะมันจะมีโอกาสได้พวก double touch อะไรด้วยนะ skill ที่ไม่ใช่ skill ของประตูถ้าเกิดคุณใส่ skill ให้นะครับก็คิดหนักเหมือนกันนะจะใส่ skill ให้ประตูนะผมว่ามันก็ไม่คุ้มนะถ้าเกิดเราไม่มี skill อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับทุกคนอ่ะมาเปรียบเทียบกันนิดนึงครับเนื่องจากเมนดี้เนี่ยก็มีร่างพิเศษเมื่อนานมากแล้วนะครับร่างเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปบางผมว่าส่วนใหญ่ไม่ได้เก็บกันไว้นะแต่บางคนอาจจะมีอยู่แต่จะถ้ามีอยู่ก็ใกล้หมดสัญญาแล้วด้วยนะครับผมอันนี้9 95นะครับผมส่วนร่างใหม่ของเราคือร่างที่2นี้96นะฮะแล้วก็ร่าง standard นี่94นะครับก็เปรียบเทียบกับเกป้าด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เอาไปใช้กันก็น่าจะเป็น full เชลซีไหมเกป้าก็มีอยู่3ร่างนี่นะครับถ้าสเกลพลังอ่ะค่าพลังของเมนดี้จะดีกว่านะฮะเกป้าก็มีบางร่างที่4ดาวด้วยนะครับผมเมนดี้ค่าพลังรวมดีกว่านะครับแล้วตัวสูงกว่าด้วย197เกป้านี่186นะเมื่อกี้บอกตัวเล็กใช่ป่ะเกป้าก็ไม่เล็กนะ186แต่ผอมแต่ว่าตัวสูงนะครับแต่เกป้าเนี่ยจะเก่งเรื่องของการสอนคนการสอนคนอื่น <laughs> หยอกหยอก แซวแซวหยอกหยอกเกป้าค่าพลังจำดีนะฮะนี่85เลยนะครับเพราะว่าสูงก็เมนดี้สูงกว่าเยอะอะจำขนาดนี้นะครับจะได้จำแต่ว่าผมว่าถั่วๆกับส่วนสูงกับค่าจำผมว่ามันน่าจะจบกันที่พอๆกันนะครับโฟกัสที่ค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตูนะอันนี้เราเปรียบเทียบแบบการกด auto นะครับผมจริงๆถ้าเกิดว่าอัพตามผมตรงนี้จะเป็น90นะครับจะเป็น90นะครับแต่จำเราจะน้อยกว่านี้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น80นะครับผมเมนดี้ดีกว่าทุกอย่างนะครับยกเว้นอันนี้อาจจะด้อยกว่าร่างเก่านิดนึงแต่ร่างเก่าก็เป็นไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับเนี่ยดีกว่าทุกอย่างฮะถ้าถึงแม้เทียบกับเกป้าก็ตามนะครับค่าพลังประตู5อย่างเนี่ยด้อยกว่าเรื่องแค่จ้ำอย่างเดียวแต่เขาตัวสูงใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะค่าทีมก็90นะครับร่างเก่านี่น่าจะไม่มีใครมีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมดีกว่าครับดีกว่าเยอะเลยแต่สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับว่าจะบอกว่าคนนี้เหนียวหรือไม่เหนียวนะฮะทุกครั้งที่ผมรีวิวไม่ว่าจะไปรีวิวแนวทางการอัพหรือว่าไปลองเล่นเนี่ยพูดยากจริงๆนะครับประสบการณ์ตรงของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าดูจากตัวเลขแบบนี้เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะสูงตัวสูงนะครับแล้วก็เราไปอัพ GK Manage เพิ่มด้วยเนี่ยลองอัพกันดูถ้าเปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอัพไปแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรครับก็ดูเป็นแนวทางเผื่อตัวอื่นมาอีกนะครับก็อาจจะลองคิดดูว่าค่าพลังการอัพแบบนี้เนี่ยมัน สมเหตุสมผลและน่าไปลองหรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปสำหรับตัวเชลซีที่อยากจะให้รีวิวแนวทางการอัพนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคริสเตียนโพลิซิสนะครับผมแล้วก็มาริโอโควาซิสนะครับที่ผมเปิดได้นะครับผมส่วนตัวอื่นนะฮะถ้าเกิดใครเปิด
Seen a lot of change,
ได้ที่ผมยังไม่ทำเนี่ยก็สามารถทักแชทมาได้เหมือนกันเผื่อ
been through a lot of pain.
จะช่วยกันรีวิวนะฮะให้มากที่สุดในกันนะครับจะครบทั้ง
Some things are not the same as they were a year ago.
8 ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ใครไม่ได้กดติดตามช่อง
But all will be okay.
bomzaghi review ฝากกดติดตามให้ ด้วยนะครับแล้วเจอ
I move on each and every day.
กันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.